ในชีวิตของพวกเรา มันจะมีบางอย่าง ที่จะทำให้เราเสียใจและร้องไห้ออกมาได้อยู่เสมอ และนั่นก็ไม่แปลก เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมด ถ้าคุณไม่สามารถจัดการกับความเจ็บปวดของคุณได้ ความสำเร็จของคุณก็จะมาไม่ถึง คุณจะต้องมองชีวิตตัวเองให้ดี เมื่อชีวิตกำลังเยาะเย้ยคุณ มันเยาะเย้ยคุณและบอกกับคุณว่า ได้แค่นี้เองเหรอ ทั้งหมดของแกได้แค่นี้เหรอ คนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จณตอนนี้ เพราะในทุกๆครั้งที่คุณลองทำอะไรบางอย่าง และคุณต้องเจอกับความทุกข์ยาก ความท้าทายมากมาย คุณทำอะไร คุณหยุด คุณยอมแค่นั้น แต่ผมเองจะมาบอกกับคุณว่า ผมเองก็ไม่ได้ต่างอะไรไปกับคุณ ไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปมากกว่าคุณเลย ผมที่อยู่ตรงนี้ที่นี่ เพราะฉะนั้น มาสัญญากันว่า พวกเราจะไม่หยุดกว่าพวกเราจะทำได้ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เราจะไม่เลิกจนกว่าจะถึงเป้าหมาย จะไม่เลิกจนกว่าจะถึงสิ่งที่ใฝ่ฝัน คุณเองก็จะไม่เลิกจนกว่าจะสำเร็จเช่นกัน คุณจะไม่ทิ้งลูกค้า คุณจะไม่ทิ้งงานที่คุณมี คุณจะไม่ทิ้งโอกาสของตัวเอง จนกว่าคุณจะทำมันได้ คุณจะต้องต่อสู้กับมัน สู้ไปเรื่อยๆ ต่อสู้ต่อไป และสิ่งที่คุณทำอยู่ อาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณทำไม่ได้ แต่มันเป็นเพราะคุณเองยังไม่สามารถเอาชนะตัวเองในอดีตได้ยังไงล่ะ คุณจำเป็นจะต้องมีความใจเย็น มีความสม่ำเสมอ มองความเชื่อและสิ่งที่ตัวเองเป็นให้ดีอยู่ตลอด และยึดมันไว้ให้มั่น อย่าหาทางลัด จงเชื่อในกระบวนการ ทุกๆคนนั้นฝันถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ทุกๆคนต้องการที่จะทำให้ได้ ทุกๆคนต้องการที่จะเก่งขึ้น ต้องการให้ตัวเองดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เชื่อมั่นในความยิ่งใหญ่ แต่ก็เห็นกันได้บ่อยไป คนที่โอกาสของตัวเองมาถึง คนที่โอกาสนั้นมันมาแล้ว เมื่อเวลานั้นมันเข้ามา กลับไม่ยอมที่จะไปไขว่คว้ามัน ไม่ยอมที่จะเดินเข้าไปหามัน และทำให้มันเป็นจริง เมื่อคุณต้องจัดการกับความท้าทายที่เข้ามา มันไม่เกี่ยวหรอกว่ามันจะอยู่สูงแค่ไหน มันไม่เกี่ยวว่ามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน มันไม่เกี่ยวว่ามันจะกล้าแกร่งกว่าคุณแค่ไหน สุดท้ายแล้วมันเกี่ยวกับแรงจูงใจ และความต้องการที่คุณมีอยู่ดี ว่าจะไปต่อหรือไม่ คุณใช้ชีวิตเดิมๆทุกๆวัน เมื่อมีคนมาคุยกับคุณ และคุณตอบพวกเขากลับไปว่าคุณต้องการที่จะทำอะไร ก็จงทำซะอย่าปล่อยให้มันเป็นแค่ลมปาก อย่าปล่อยให้มันเป็นแค่คำพูดลมๆแล้งๆเมื่อคุณพูดไปแล้วก็จงทำซะ แม้จะเจ็บปวดก็ลงมือทำมันต่อไป อย่าเลิกอย่ายอมแพ้ ทำมันให้สำเร็จ แม้คุณจะรู้สึกไร้ความกล้าในบางครั้ง ก็ทำมันต่อไป ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ทำมันต่อไป พยายามให้ถึงที่สุดออกมาจากกรอบของตัวเองให้ได้ คิดไว้ซะว่าหลังจากนี้มันจะไม่มีเวลาให้คุณทำมันอีกแล้ว ในตอนนี้คุณมีโอกาสก็ทำซะ คุณมีฝันได้แต่ต้องเข้าใจด้วยว่าคุณจะสามารถทำมันได้แน่นอน ทุกวินาทีที่คุณหายใจเข้าออกนั้นมีค่ามาก แม้ว่าคุณจะล้มลงอยู่กับพื้นก็ตามแม้ว่าขาของคุณจะไม่มีแรงลุกขึ้นมาก็ตาม เมื่อคุณพังกำแพงนั้นลงไปกำแพงใหม่ก็จะถูกสร้างขึ้นมา แต่ถ้าคุณมีความตั้งใจและความมุ่งมั่น นั่นก็จะมีทาง มันจะมีทางให้คุณแน่นอน เมื่อคุณต้องการอะไรบางอย่างจริงๆคุณจะหาทางจนเจอ และคุณจะไม่หยุดจนกว่าคุณจะไปถึง แต่มันก็ต้องใช้กึ๋น มันต้องใช้ความกล้ามาก หนี้ที่คุณมี โทรศัพท์คุณอาจจะโดนตัด คุณอาจเสียคนรักคุณอาจเสียงาน กระเป๋าตังค์คุณอาจจะแห้ง และคุณก็ออกไปพูดเรื่องความฝันของตัวเองให้คนอื่นฟัง ผู้คนพวกนั้นจะสงสัยในตัวคุณ คำถามมากมายที่พวกเขาถามคุณมันจะกัดกินและทำร้ายจิตใจของคุณอย่างมาก จงอย่าไปสนใจ อย่าให้คำพูดพวกนั้นมาทำให้คุณสงสัยตัวเอง อย่าให้คำพูดพวกนั้นทำให้คุณสงสัยความฝันของตัวเอง อย่าให้คำพูดพวกนั้นมาทำให้คุณสงสัยในตัวตนของคุณเอง จงไปต่อ แม้มันจะยากแม้มันจะไม่ง่าย ความง่ายไม่เคยเป็นตัวเลือก แต่เมื่อคุณทำได้ มันจะคุ้มค่า ฉะนั้น สัญญากับผม ว่าพวกเราจะไม่หยุด จนกว่าพวกเราจะทำได้ พวกเราจะเดินหน้าต่อไป ไปด้วยกัน เมื่อท้อแท้ผิดหวัง คุณไม่ได้อยู่ลำพัง จำเอาไว้ ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark Mind ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ Spark Mind จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ ตัวคุณ